วันนี้เราจะพาทุกคนมากราบสักการะหลวงพ่ออู่ทองที่วัดเขาทำเทียมอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีกันค่ะพ่ออู่ทองนะคะ เป็นพระพุทธรูปปางพุทธมารดาขนาดใหญ่ แกะสลักแบบลอยนูนด้วยหินธรรมชาติเลยนะคะ ความสูงเนี่ยถึง สามสิบห้า เมตรเลย ประดิษฐานบนหน้าผาหินมังกรบินนะคะ อยู่ที่พุทธมณฑลอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ และด้านหลังองค์พระเนี่ยก็ยังมีการเจาะหน้าผานะคะ เป็นอุโมงค์ยาวแบบนี้เลยค่ะทุกคน ด้านในเนี่ยอากาศเย็นมากค่ะทุกคนต่างจากภายนอกมากๆ เป็นที่ประดิษฐานนะคะ พระพุทธรูปนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบเคารพบูชาแล้วก็ปิดทองกันด้วยค่ะ นี่ก็ถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ เป็นศูนย์รวมของพระพุทธศาสนาของจังหวัดสุพรรณเลยก็ว่าได้ค่ะทุกคน นอกจากเราจะได้มากราบพระมาสวดมนต์นั่งสมาธิกันแล้วนะคะ ด้านในอุโมงค์เนี่ยเรายังสามารถมาลอยกระทงประทีปได้ด้วย โดยกระทงละ ยี่สิบ บาทค่ะ ลอยสีตามวันเกิดของเราได้เลย และจุดไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือสกายวอล์คค่ะทุกคนทางเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นสกายวอล์คที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเลย คือยาวถึง สี่ร้อยสิบ เมตรกันเลยทีเดียว ถ้าใครมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อย่าลืมแวะมาที่วัดเขาทำเทียมค่ะทุกคนที่อำเภออู่ทองเลยจ้า